เยี่ยม เยี่ยม สวัสดีครับชาวทริปสำหรับทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะล้านกัน 2 วัน 1 คืนครับกินที่ไหนเที่ยวที่ไหนตามผมมาเลยครับ การเดินทางก็ไม่ยากครับจากท่าเรือแหลมบาลีฮายเนี่ยโดยสปีดโบ๊ทใช้ระยะเวลา 15 นาที และคืนนี้นะครับผมนอนกันที่บ้านมะนาวเกาะล้านครับรีสอร์ทสไตล์ loft ครับ ห้องพักเนี่ยก็จะมีหลายประเภทครับทั้งแบบ 2 ท่านครับแล้วก็แบบ 4 ท่าน พอเปิดประตูเข้าไปนะครับก็จะเป็นห้องน้ำแบบ outdoor ครับ ภายในนะครับก็จะมีเตียงขนาดใหญ่ครับแล้วก็จะมีแอร์ทีวีแล้วก็ตู้เย็น บริเวณรีสอร์ทนะครับก็ยังมีในส่วนของสระว่ายน้ำแล้วก็ยังมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยครับ ที่สำคัญยังมีมอเตอร์ไซค์ให้ใช้ฟรีๆครับ และมื้อแรกของเราบนเกาะนะครับก็จะเป็นร้านโต๊ะกับข้าวเกาะล้านครับเขาบอกว่าที่นี่อาหารอร่อยมากครับและที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพงครับ เมนูแนะนำที่นี่นะครับก็จะเป็นหมึกผัดน้ำดำครับเนื้อปูผัดผงกะหรี่ครับแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลาราคานะครับก็จะมีตั้งแต่หลัก10จนถึงหลักร้อยเลยครับตามไปดูเลยกันครับว่าผมเนี่ยสั่งอะไรบ้าง
เขาจะเอาหนวดแค่นี้
กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปต่อหวานครับกันที่ร้าน Matata Bay Cafe ครับร้านนี้นะครับอยู่ทางไปหาดตายายครับ เป็นร้านคาเฟ่นะครับซึ่งมีวิวที่สวยมากๆเลยครับ ด้านหน้าทั้งหมดของร้านนะครับจะเป็นวิวทะเลครับ ในส่วนของเครื่องดื่มนะครับก็จะราคาหลัก10จนถึงหลักร้อยขึ้นไปครับและเขาก็ยังมีขนมเค้กอีกด้วยนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับเราก็สามารถที่จะเดินลงไปที่ชายหาดได้ครับ พอขับเลยร้านมาสักหน่อยนึงนะครับก็จะมาถึงหาดตายายครับผมลองแวะมาดูก่อนครับ หาดตายายนะครับค่อนข้างที่จะเงียบสงบครับแล้วก็ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านครับน้ำทะเลเนี่ยใสมากๆเลยครับเหมาะกับการมาเล่นน้ำครับ พอเดินไปทางซ้ายของหาดนะครับเขาบอกว่ามีหาดลับครับซึ่งหาดทางนี้นะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของหาดตายายครับ บริเวณหาดตรงนี้นะครับจะไม่มีทรายนะครับแต่จะเป็นเศษหินเศษปะการังครับซึ่งถูกน้ำทะเลเนี่ยพัดขึ้นมาทับถมครับ จุดนี้นะครับถ่ายรูปเนี่ยสวยมากๆเลย อิ่มท้องแล้วก็เซอร์เวย์สถานที่กันเรียบร้อยพอสมควรแล้วนะครับก็กลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าครับเพื่อเตรียมจะไปดูจุดชมวิวครับแล้วก็จะเล่นน้ำทะเลกันเย็นนี้ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แว้นกันเลยครับ เรากำลังจะไปดูจุดชมวิวกันครับต้องบอกก่อนครับว่าทางที่เนี่ยครับสูงแล้วก็ชันพอสมควรครับ
ไอ้เหี้ยของสุดท้ายน่ากลัวชิบหายเลย
และแล้วก็มาถึงนะครับจุดชมวิวกังหันเกาะล้านครับ วิวด้านบนเนี่ยเป็นแบบพาโนรามา360 องศาเลยครับ
ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนจุดชมวิวของเกาะล้านนะครับก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาหรือถ้าเดินมาก็เดินมาได้นะครับแต่ค่อนข้างที่จะไกลนิดนึง นะครับดูวิวก่อนข้างหลังนี่ สุดยอดเลย ใครที่มาเกาะล้านต้องขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะมาไม่ถึง
และฝั่งที่ทุกคนเห็นนะครับก็จะเป็นฝั่งพัทยานั่นเองครับที่มีตึกเยอะๆครับ เช็คอินจุดชมวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็ไปสถานีต่อไปได้เลยครับ และตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่หาดเทียนครับหาดเทียนเนี่ยไม่สามารถนำรถเข้าไปได้นะครับต้องเดินเท้าเข้าไป และนี่นะครับนี่ก็คือหาดเทียนนั่นเอง ชายหาดของหาดเทียนนะครับค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยครับแล้วก็ชายหาดเนี่ยทะเลขาวมากๆเลย เขาบอกว่ามีน้องห่านครับนี่แหละครับนี่คือแก๊งน้องห่านครับ ผมก็แวะไปถ่ายรูปกับน้องๆมาครับ น้องๆเนี่ยน่ารักมากเลย เล่นกันอยู่สักพักใหญ่เลยนะครับ เขาบอกว่าหาที่นี่เล่นน้ำทะเลได้ครับใครอยากดูความน่ารักของน้องห่านนะครับก็สามารถหาดูคลิปเต็มได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปครับ
ตอนนี้อยู่ที่หาดเทียนนะครับเรากำลังจะมาดู พระอาทิตย์ตกดินกันเมื่อกี้เราไปเล่นกับน้องห่านมาแล้ว น้ำใสมากเลย
และเรานะครับก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานครับแล้วก็ส่งท้ายกันด้วยภาพพระอาทิตย์ตกดินครับ และก่อนจะกลับรีสอร์ทนะครับเขาบอกว่าที่นี่นะครับมีตลาดอยู่ที่หน้าวัดครับนั่นก็คือตลาดหน้าวัดเกาะล้านนั่นเอง เป็นร้านอาหารนะครับรวมไปถึงร้านค้าต่างๆเนี่ยที่ชาวบ้านเนี่ยเขาออกมาขายอาหารกันตอนเย็นๆ
เดินมาพัก
เขาบอกว่าที่นี่ราคาถูกครับแล้วก็อาหารทะเลเนี่ยสดมากๆเลย เราไปเดินตลาดกันดีกว่าครับ
เอาเผ็ดปกติอ่ะ แค่กล่องนี้ได้ไหม สาม ข้าวผัดปูไข่ดาวกินไข่กล่อง
เมื่อกี้ข้าวผัดปูไข่ดาวกล่องอะไรครับ
กะเพราปู
กะเพราปู
120ค่ะ
120
ค่ะ
ไข่ดาวด้วย120 บาท
สองเด็กพิเศษหนึ่งจานใช่ป่ะ กะเพราปู
ซื้อของกันจนเพลินครับจนดึกเลยครับแล้วเราก็กลับมาที่รีสอร์ทกันครับ พวกเราก็มาเล่นสระน้ำกันต่อครับ สนุกมากๆเลยครับแล้วก็ส่วนตัวด้วย ถึงเวลามื้ออาหารค่ำแล้วครับพวกเราก็เอาอาหารครับที่ต่างคนเนี่ยต่างไปเดินซื้อที่ตลาดเนี่ยเอามานั่งรวมกันครับแล้วก็ทานมื้อเย็นกันที่นี่เลยครับทางรีสอร์ทเนี่ยเขาก็มีโฟมกับจานน่ะเตรียมไว้ให้ด้วยนะครับ พอตกดึกก็ไปหาร้านฟังเพลงกันนิดๆหน่อยๆครับ เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับทางรีสอร์ทเนี่ยเขาก็มี set box อาหารเช้าให้เราครับ อิ่มท้องแล้วนะครับเราก็ไปต่อกันที่หาดนวลครับตอนเช้า คนยังไม่ค่อยเยอะครับหาดนวลเนี่ยผมคิดว่ายังสวยสู้หาดเทียนกับหาดตายายไม่ได้ครับ แล้วผมก็ไปต่อที่หาดตาแหวนนะครับแต่เสียดายครับ กล้องเนี่ยดันมีปัญหาครับถ่ายไม่ได้ เสร็จทุกอย่างนะครับผมก็เตรียมตัวกลับรีสอร์ทครับเพื่อเตรียมตัวจะกลับกรุงเทพครับ เตรียมตัวเสร็จแล้วนะครับก็ยังไม่ถึงเวลาที่เรือจะมารับครับเราก็ไปต่อกันที่คาราคาร่ารีสอร์ทครับ เขาบอกว่าที่นี่เป็นทั้งรีสอร์ทด้วยนะครับแล้วก็มีร้านคาเฟ่เนี่ยให้บริการกับบุคคลภายนอกด้วย ภายในบริเวณรีสอร์ทนะครับค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยครับโดยเฉพาะสระว่ายน้ำ ใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับแนะนำมาที่นี่เลยครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่เรือมารับครับเรากำลังกลับพัทยากันครับ พอไปถึงพัทยาเนี่ยก็เป็นช่วงเที่ยงพอดีเราก็เลยไปหาร้านอาหารกินกันครับร้านนี้เขาบอกเป็นร้านลับนะครับอยู่ซอยข้างๆโรงแรมเคปดาราครับ
ก็ตอนนี้กำลังมาหาข้าวกลางวันกินกัน เขาบอกว่าในซอยนาเกลือ 20 เนี่ยมีร้านลับอยู่ร้านนึง เป็นร้านอาหารตามสั่ง แล้วก็เป็นเหมือนกับพวกร้านอาหารทะเลทั่วไปอะครับ จอดรถเนี่ยริมทางถนนได้เลย แล้วก็เดินลงมา แต่ลับมากผมเดินมา สักพักแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปดูกัน
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าร้านชื่อว่าอะไร แต่คนส่วนใหญ่ครับจะรู้แค่ว่าเป็นร้านลับนะครับที่อยู่ข้างๆกับโรงแรมเคปดารา บริเวณร้านนะครับก็จะมีโต๊ะอยู่ประมาณ 7-8 โต๊ะครับ ราคาอาหารเนี่ยก็แค่หลักสิบเท่านั้นเองครับ ยาวจนไปจนถึงหลักร้อยเลย อาหารมีให้เลือกเยอะครับ และที่สำคัญนะครับ รสชาติดีด้วยครับ ตามไปดูกันดีกว่าครับว่าผมเนี่ยทานอะไรบ้าง
กุ้งปลาหมึก
อิ่มกันจนท้องกลางครับ แต่ราคาที่จ่ายไปเนี่ยแค่หลักร้อยเอง จบทริป 2 วัน 1 คืนเกาะล้านครับสำหรับใครนะครับที่มี plan ที่กำลังจะไปเกาะล้านนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียครับที่สามารถจะไปเที่ยวเกาะล้านแบบง่ายๆครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยประหยัดงบด้วย
ไอ้เหี้ยร้อยละ
<laughs> กระเป๋าถู เรียบร้อยเลย นั่น อ๋อตกน้ำ
แหมไม่ตกไม่ทันเปียกหรอกเนี่ยเห็นไหม
<laughs> ไหนดูดิเปียกไหมไม่เปียกไม่ทันเปียก
ไม่ทันเปียกหูกระเป๋า
อะไรนะ
ไม่ทันเปียกหูกระเป๋า แต่ว่าครึ่งกระเป๋าไปหมดแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ